วันนี้เป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ สี ดอกต้อยติ่ง ต้นต้อยติ่งนะครับไอ้ที่ต้นเปาะแปะเปาะแปะหรือว่าจะเป็นผักตบก็ได้ แต่สีอ่อนนะครับในโทนอ่อนแล้วก็ เป็นดิ้นทอง2 เมตร บวกผ้าพื้น หมายเลข J1 791 J1 791 เป็นสีธรรมชาตินะครับย้อมสีธรรมชาติ ราคา 9,500 บาท สวยทีเดียวครับ ดูสิครับดูใกล้ๆเห็นไหมครับสวยทีเดียว นานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง มีผืนเดียวนะครับไม่มีคู่ตัดได้หนึ่งชุด จะไปตัดชุด ออกการออกงานสีอ่อนๆนี่สวยมากครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ มีเพียงชุดเดียวใคร ติดต่อก่อนได้ก่อนครับ สนอกสนใจจะขอรายละเอียดยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับเป็นลาย อันนี้เป็นลายอะไร เป็นลายใหม่นะครับเป็นลายใหม่ ย้อมสีธรรมชาติ ดิ้นทองดูสิครับ ม่วงอ่อนๆเป็นสีผักตบก็ได้ เป็นสีดอกไม้ติ่งก็ดีมันกระเดียดไปทางนั้นนะครับ ดูสิครับไม่มันสีมันไม่แจ๋ใส่แล้วดูเรียบร้อยมากทีเดียวครับ ดูสิถูกตาต้องใจติดต่อกันเข้ามาครับ